เช้านี้นะคะที่เมือง Karlovy Vary นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นเมืองเล็กๆค่ะเอ่อ อยู่ในเช็กนะคะ ซึ่ง ข้อเด็ดของเขาคือมี hot spring ค่ะ แล้วก็ตามโรงแรมต่างๆนะคะ ก็จะทำ hot spring มาให้พวกเราได้ อาบกันนะคะ ซึ่งเมื่อคืนทางเราก็ได้แช่แล้วแต่ที่เนี่ย จะไม่ได้เหมือนที่ญี่ปุ่นนะคะ ว่าต้องแบบถอดผ้าหมดอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำลงได้ค่ะ ก็เป็นเมืองเล็กๆน่ารักนะคะที่นี่ ก็ไม่น่าเชื่อว่าคนก็มีเหมือนกันนะ คนก็เยอะเลย เดี๋ยว จะให้ดู park ของเขานะคะ คือโรงแรมจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เรานอนโรงแรมที่ ติดกับ park เลยค่ะ นี่นะคะ โอ้
Пей. Уходим. Уходим.
โอ้ แบบเป็นน้ำแบบกินได้เหรอ เป็นน้ำที่กินได้ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็แบบเป็นใจกลาง park ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากมายเลยนะคะ
Вот как ты это выпил, это вкусно. Это очень вкусно, молодец.
ว้าว เดี๋ยวไปดูวิวข้างฝั่งนู้นกันนะคะ นี่ นี่เป็น park เขานะคะ เป็นสวนสาธารณะค่ะ ตรงเนี้ย เมื่อวานน่ะเป็นบ่อน้ำนะ แต่ตอนนี้คือเป็นแบบว่าน้ำแข็งแล้วอะ แข็งแล้ว ไม่กล้าลงไปเหมือนกัน เนี่ยแข็งแล้วค่ะ คือแบบว่าเขาคงแบบว่าไว้เล่น ไม่รู้ว่าได้เล่นไอซ์สเก็ตอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า อาจจะแบบมีช่วงเวลาของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะต้องทำ นี่ค่ะเราจอดรถที่ตึกนี้ค่ะ แล้วก็คือ ที่เนี่ยที่จอดรถอะต้องใช้เป็นที่จอดรถสาธารณะ แล้วเราก็ต้องเสียตังค์ ถ้าใครที่เอารถมาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบว่าคลอง นะมีการประดับต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่นี่เขาเลี้ยงหมาแบบว่า เยอะนะ ก็จะพาแบบว่า ด็อกของตัวเองมาเดินเล่นด้วย นี่นะคะ เห็นอย่างนี้คือใสมากนะ คือมองเห็นข้างล่างเลยอะ แต่ไม่รู้แบบแพลนจากกล้องอะจะเห็นไหมว่าแบบเห็นข้างล่างเห็นฝูงเป็ดไหม นู่นฝูงเป็ดอยู่ทางนู้นนะคะ โอ้โห เยอะมาก ก็คือเขาถึงเอาขนเขามาทำอะเนาะ เขาก็ไม่หนุ่มไม่หนาวอะไร สวยงามค่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่า น่ารักมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตึกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าเยอรมันกันแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหม เอ่อ ไม่รู้ว่าทางผ่านด่าน คือ มีอะไรหรือเปล่า เราจะไปเที่ยวเมืองไหนในเยอรมันเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ดูสิคะ สวยมากเลยอ่ะ ใครจะขึ้นไหวเนาะ แบบมันไม่ได้แบบปิดนะน่ะ มัน มันแบบว่าเปิดด้วยอ่ะ เอานะคะ นี่นะคะ อำลาบรรยากาศทาวของเมืองนี้นะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาที่เช็กนะคะ แล้วมีรถโดยสารมารถขับรถมาเองอะ แนะนำเลยค่ะ ลองมาพักที่เมืองนี้นะคะ มี hot spring ด้วยค่ะ มีทั้งของสาธารณะแล้วก็ของในโรงแรมด้วยนะคะ แต่ของในโรงแรมก็จะสะดวกกว่าเนาะ โอเค bye bye ว้าว โฮสแม่แม่ bye bye เราพักโรงแรมนี้ค่ะ bye bye ฮัลโหล ว้าวเรชาพี่มีนนะคะ โอ้โห นี่ อันนี้กำลังอันนี้เลย โอเค
สวยงามตามท้องเรื่อง
ใช่สวยมาก ฟังเพลงไทย ใน ดงหิมะเพลินดีค่ะ นี่เราพาลูกอยู่
ที่เหลือไหนที่ใส่แล้วเหรอ ยัดในท้ายรถ พี่ก่อนนั่งให้ดีไม่ต้องอยาก ข้างหน้ายิ่งสวย
อืมสวยมากอ่ะ สวยอะไรขนาด
ยกไว้บ้านเราสักต้นนะ
บ้านเราก็คงจะแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ
แล้วก็
ไอ้สำลีอ่ะ ซับไว้
เออนะ แล้วก็ไปเอาไอ้ไอ้เนี่ยนุ่นอ่ะมาแปะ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 ไว้
โอ้ยที่นี่คือที่เล่นสกี
ใช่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 
มีรูปแบบแวนรอเล่นสกีอะไร นี่เรากำลังวนฝั่งเรือค่ะไม่ใช่ฝั่งเรือค่ะ สำหรับคนที่ขับรถนะคะที่เนี่ย เขาอะค่าทางด่วนอะเขาจะเก็บแบบรวบยอดเลย คุณจะขึ้น กี่ครั้งก็เหอะ
ข้ามแดนจ่ายเลย
คือจ่ายเลย แล้วจะไม่มีแบบมาขึ้นทางด่วนเหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีมาจ่ายตอนตู้ก็คือแบบคือซื้อเลยแล้วก็รวมเลยว่ากี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีขั้นต่ำของเขากี่วันกี่วันขึ้นไป จริงเมืองเมืองที่แล้วไม่ทำให้ดูเดี๋ยวเมืองเนี้ยจะถ่ายให้ดูนะคะ จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ พอรูปถ้าเจอรูปนี้ปุ๊บให้ลงไปซื้อค่าทางด่วนเลยนะคะสำหรับคนที่อยากเช่ารถขับของเขานะคะ
อ๋ออยู่ข้างบนนั้นมันหนาลงมาข้างล่างไม่มีแล้ว พอแล้วล่ะ